ในรัชสมัยของพระเจ้าเวยเลี่ยเขาได้ทำการสถาปนาแคว้นเล็ก3แคว้นขึ้นมาคือแคว้นเจ้าแคว้นเว่ยและแคว้นหานเพื่อที่จะใช้เป็นเมืองหน้าด่านในการป้องกันการโจมตีจากแคว้นเรืองอำนาจอื่นๆโดยมุ่งเน้นให้แคว้นเจ้าละมือกับแคว้นจงซังและเผ่าหลงตีที่อยู่ทางเหนือแคว้นหานละมือกับแคว้นเจิ้งที่อยู่ทางใต้และแคว้นเว่ยละมือกับแคว้นฉินทางตะวันตกที่เริ่มมีอำนาจขึ้นมาซึ่งเป็นการกระทำที่แสดงให้เห็นว่าราชวงศ์โจวเข้าสู่ยุควิกฤตขั้นสุดที่ตัวของพระเจ้าเวยเลี่ยยอมรับแบบไกลๆว่าแคว้นและเหล่าขุนนางที่ตัวเองได้แต่งตั้งขึ้นมานั้นมีอำนาจเหนือกว่ากษัตริย์ที่ไม่สามารถปกครองราชสำนักจากการลุกลานของศัตรูได้ด้วยตัวเองอีกต่อไปซึ่งพระเจ้าเวยเลี่ยครองราชย์อยู่ในช่วง 426 ถึง 402 ปีก่อนคริสตกาลก่อนที่จะสิ้นพระชนม์ลงไปเพราะโรคร้ายครับจากนั้นจีเจ้าหรือว่าพระเจ้าอังลูกชายของเขาก็ขึ้นมาครองราชย์ต่อเป็นกษัตริย์องค์ที่ 33 ของราชวงศ์โจวและจากที่พ่อของเขาพระเจ้าเวยเลี่ยได้สถาปนา3แคว้นที่ได้พูดไปตอนต้นขึ้นมาในยุคของพระเจ้าอันได้แต่งตั้งให้ฉีเทียนเหอเป็นผู้นำของแคว้นฉีทำให้ในตอนนี้7แคว้นยักษ์ใหญ่ซึ่งก็คือแคว้นฉินแคว้นสู่แคว้นเยี่ยนแคว้นหานแคว้นเจ้าแคว้นเว่ยและแคว้นฉีที่เป็นเหล่าแคว้นใหญ่ผู้มีอำนาจในยุครณรัฐหรือว่ายุคจ้านกัวที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของประวัติศาสตร์จีนนั้นได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วและยังเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเวลาของราชวงศ์โจวนั้นเหลือน้อยเต็มทีแล้วครับพระเจ้าอังครองราชย์อยู่ทั้งหมด 26 ปีในช่วง 402 ถึง 376 ปีก่อนคริสตกาลและสิ้นพระชนม์ลงจากอาการประชวรและได้ลูกชายที่ชื่อว่าจีชีหรือว่าพระเจ้าเลี่ยขึ้นมาครองราชย์ต่อที่ครองราชย์อยู่ในช่วง 376 ถึง 369 ปีก่อนคริสตกาลปกครองอยู่แค่ 7 ปีในยุคนี้เหล่าแคว้นใหญ่ๆต่างก็ไร้ซึ่งความเคารพต่อราชวงศ์โจวที่เป็นศูนย์กลางมีเพียงแคว้นฉีที่ยังคงให้ความช่วยเหลืออยู่บ้างทำให้สถานะของราชวงศ์กลายเป็นว่ามีก็เหมือนไม่มีอีกต่อไปครับหลังจากที่พระเจ้าเลี่ยสิ้นพระชนม์เพราะโรคร้ายน้องชายของเขาจีเปียนหรือว่าพระเจ้าเฉียนได้ขึ้นมารับหน้าที่ต่อที่ครองราชย์ยาวนานถึง 48 ปีในช่วง 369 ถึง 321 ปีก่อนคริสตกาลที่เป็นยุคสมัยอันยาวนานที่เต็มไปด้วยความลำบากเพราะสงครามระหว่างแคว้นที่ต่างก็ลุกขึ้นมาสถาปนาตัวเองเป็นกษัตริย์ที่ถึงแม้ว่าพระเจ้าเฉียนจะพยายามปรับปรุงสถานการณ์ของราชวงศ์ให้แข็งแกร่งขึ้นเท่าไหร่แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไม่สามารถควบคุมอำนาจของแคว้นใหญ่ที่อยู่ภายนอกราชสำนักได้